วันจันทร์เขาทำงานโดนมาแล้วนะวันจันทร์ี่แล้วไม่บอกไว้ก่อนเดี๋ยวไปสายเพราะแถวนั้นติดเลยเข้าเลยค่ะลงด่วนก็ได้เมื่อชีพแล้วนะางด่วนนะก็ลงด่วนก็มันต้องไปกลับรถไงไปกลับรถตรงหน้ามอเตอร์เวย์มหิดลงอุโมงค์ กองที่ไม่ทีบไม่เทบไม่ทีพไม่ทไม่เรายืนผิดปังว่ะไม่ใช่มุมหลออ๋อต้องมุมหล่อนอมองม่มให้เนอะพอไปหันมารอๆไม่โปกัสให้เย สีห้ามแดงฟ้าเขียวเฮ้ยดำฟ้าเขียวดำฟ้าเขียวอ๋อโสวสนของห้ามดำ้ามดำห้ามีเมปาเาไม่ด้มีเื้อเป็นเียวเสื้อยืดเนียมามดำทีเดียวหลายร้านเลยเออแล้วกเกงงใยขาวใส่สีอื่นที่แม่สีดำไข่สีินาม สีต้อะไสีอะไรเีวเสื้อสีอะไรขาวอะดิสีขาวขาวาเกงขาวยาวหน่อยนะรุ่งนี้าวเกขาวดังางเกงขาวแล้วจะลำทำไมยีนไม่ได้ไม่ไม่ทำติดกางเได้เออยีนมันก็ฟ้านะ ผียีไม่จะ่ีฟ้าเอ้าแล้ว